สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูจัดทำขึ้น เพื่อที่จะให้นักเรียนเตรียมตัวก่อนที่จะมีการเขียนคำบอกในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ การเขียนตามคำบอกคืออะไร การเขียนตามคำบอกก็คือ การเขียนคำตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ผู้ปกครองจะเป็นคนอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ วิธีการอ่านก็คือให้ผู้ปกครองอ่านแต่ละคำคำละสองครั้ง และให้เวลานักเรียนเขียนก็ประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีต่อคำนะคะ จากนั้นก็อ่านคำต่อไปเรื่อยๆ คำละสองครั้งเหมือนเดิมจนครบทั้งสิบคำค่ะ ส่วนนักเรียนนะคะ เราจะเขียนตามคำบอกยังไงถึงจะถูก ให้นักเรียนฟังคำที่ผู้ปกครองอ่านให้ฟังนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนสะกดในใจ สะกดในใจของเราว่าคำนั้นสะกดว่าอย่างไร ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า มี ตา มี ตา นักเรียนก็จะต้องสะกดในใจแล้วใช่ไหมคะ มีเขียนยังไง มอ อี มี พยัญชนะที่ออกเสียงมอก็คือตัวมอม้า นักเรียนก็เขียนมอม้าค่ะ จากนั้น มอ อี มี สระที่อ่านออกเสียง อี ก็คือสระ อี นั่นเอง นักเรียนก็เขียนสระ อี จากนั้นคำว่าตาสะกดอย่างไร ตอ อา ตา ใช่ไหมคะ พยัญชนะที่อ่านออกเสียงตอ ก็คือตัว ตอเต่า นักเรียนก็เขียนตอเต่าค่ะ ตอ อา ตา สระที่อ่านออกเสียงอา ก็คือสระอา ถูกต้องค่ะ มอ อี มี ตอ อา ตา คำนี้อ่านว่ามีตา เท่ากับว่านักเรียนเขียนถูกตามที่ผู้ปกครองอ่านนะคะ นี่ก็คือวิธีการเขียนตามคำบอกที่นักเรียนจะต้องลองฝึกดูก่อนที่จะมีการทดสอบกันวันจันทร์นะคะ ผู้ปกครองเลือกคำที่คิดว่านักเรียนจะเขียนได้ก่อนก็ได้ค่ะ ลองทดสอบแบบนี้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ